โอเคครับวันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆคนดูที่น่ารัก
แค่นี้มันก็ขึ้นแล้ว
อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็
ไม่มันก็บวก 50 ใช่ไหมล่ะแต่หมายถึงว่า
มาพบกันอีกแล้วกับช่องเจ้า KRAINIA นะ
ถึง 1.3 แต้มแทนที่มันจะให้มันก็ไม่ให้
วันนี้เราจะมา เอาไอดีบอร์ดแบกเพื่อนอีกแล้วนะครับ ก็ มาดูกันว่าเราจะแบกเพื่อนได้หรือเปล่านะครับก็ อย่าลืมนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องกันที่เรียบร้อยนะครับ ลงไหนดีเนี่ย ก็ลงไหนดีเพื่อน เหมือนเพื่อนจะพาเราลงพีคเลยว่าเอาดี เดี๋ยวนี้กูมันดีครับ
Punto de resurrección aquí.
สวัสดีครับ
เอ้ยผมว่าน่าจะหมดแค่นี้แหละ ไม่เหลือแล้วน่าจะหนีหมดแล้ว
Necesito equipamiento. Habilidad en enfriamiento.
¡Wow! Un equipo renació como el ave fénix.
¡Derribo cuádruple! ¡Tu equipo está en llamas!
ผมว่าลงบีมาดีกว่า น่าจะมีตัวให้ยิงนะ อ้าวมียิงด้วยกำลังใส่กันอยู่
¡Wow! Un equipo renació como el ave fénix.
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนหลอย เฮ้ยเพื่อนโค้งให้หน่อยเพื่อน สวยเพื่อนสวย
Asesinato doble. Asesinato triple.
¡Monstruoso! La racha de eliminaciones está que arde.
เฮ้ยเพื่อนผมโดน ใครมันบังอาจมาทำเพื่อนข้า นี่ไงเอาไปซะเม็ดเดียวนะ เม็ดเดียวพอไม่ให้เยอะ
Asesinato cuádruple. Dominando.
ไอ้น้องมาหลอยพี่แล้วจะหนีไม่ได้นะ น่าจะวิ่งไปตู้ซุปผมมาวิ่งไปดักดีกว่าเฮ้ยนั่น ใช่ด้วยกำลังยิงกันอยู่ นี่ไงโดนเพื่อนผมเก็บไป
¡Hay un equipo menos! ¡Fueron reducidos a cenizas!
Dirígete ahí.
¡Wow! Un equipo renació como el ave fénix.
Imparable. Revolución.
Equipo menos. Fueron reducidos a cenizas.
Ayuda. Vamos a la máquina expendedora. Enemigo a la vista.
Racha de asesinatos. Racha de asesinatos.
¡Wow! Un equipo renació como el ave fénix.
Got him!
Ayuda.
Got him!
โอ้โห ผมไม่น่าโดดแบบโล่งๆเกิน ผมน่าจะโดดลงในบ้านนะ เพื่อน ขวามา ขวามา อุ้ย เอาวะ เป็นวะ สวนยังคมเลย เอ้า อะไรเนี่ย อย่าลก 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 ชุบพี่ ชุบพี่น้อง ชุบพี่น้อง สวย นั่นแหละ
El fuego de la victoria espera. ¿Quién se será
Racha de asesinatos.
เจาะมาน้อง เจาะมา เจาะมาน้อง เดี๋ยวผมจะรอให้มันเจาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแดดปาดหัวนะครับ เอาเลย โอ้โห แผนที่ผมวางเอาไว้พังหมดเลย โอ้ อะไรเนี่ย โดนลุมสองตัวเลย มาดูตัวตึงเขาครับ ตัวตึงครับ เอาละ โอ้โห ไบสันระยะ 800 หรือเปล่าเนี่ย เป็น 100 เมตร พี่น้องจะถอยทำไมอะน้อง เปิดมาแล้วก็ต้องวิ่งใส่ดิน้อง เอาให้สุด โอ้โห ถอยมาแบบนี้เดี๋ยวมันลุมตายนะ ผมดูจากทรงแล้ว ยังไปดึงระยะไกลให้มันอีก โอ้ อะไรเนี่ยเพื่อน ถ้าเพื่อนวิ่งใส่เมื่อกี้ผมว่าน่าจะตายหมดนะ มันไม่ได้เป็นอะไรมากนะ แต่ผมโดนลุมครับ ไบสันกระบอกเดียวกับสองกระบอก ใครไหวอะ เฮ้ย ข้างหน้ามีตัวให้น้อง เฮ้ย อะไรเนี่ย นั่นไง ผมว่าแล้ว ถ้าวิ่งใส่แต่แรกก็ถ้าตายก็ตายเลย อันนี้ยังแบบโซลิลาเหมือนนางแบบมา <laughs> ก็แบกไม่ได้ครับ แต่ก็ได้ 10 คิวอะ ไม่ถือว่าแบกไว้เนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ